มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขธูปไอ้ไข่ 3 ตัวเน้นๆค่ะ เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 64 ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าที่จังหวัดนครสวรรค์ มีชาวบ้านในพื้นที่อำเภอท่าตะโก ได้เดินทางมาแก้บนไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่วัดหนองขานาง หมู่ที่ 4 ตำบลท่าตะโก อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ หลังจากชาวบ้านที่มาขอพร จากการค้าขายนะคะ ได้ตรงตามความต้องการของชาวบ้านจึงได้เดินทางมารำแก้บนพร้อมทั้งจุดประทัดถวาย ขณะที่ชาวบ้านบางรายได้เข้ามากราบไหว้แล้วก็จุดธูปเสี่ยงทายจากการขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์จนธูปเสี่ยงทายปรากฏเป็นเลข 424 ชัดเจน พร้อมทั้งเผยว่าเมื่องวดที่ผ่านมาตนเองจุดธูปได้เลข 45 จึงได้ไปหาซื้อติดไว้จนถูกรางวัลหลายใบ งวดนี้จึงได้มาขอโชคจากไอ้ไข่ เพื่อเสี่ยงโชคต่อไปค่ะ แต่ว่าทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ